เนี่ยพอถ้าไม่มีลมนะครับ มันจะอยู่กับที่แบบนี้เลยนะครับ เราแทบไม่ต้องควบคุมเลยนะครับท่านผู้ชม นิ่งมากๆนะครับ ถ้าเราเอามือไปลองใต้นี้นะครับ เดี๋ยวมันจะหนีไปทางอื่นนะครับ เห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มตีลังกากันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ วันนี้มาเจอกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยหลังจากที่หายไปสองวันนะครับ ก็ วันนี้ผมมีคอนเทนต์นะครับ มาฝากกับท่านผู้ชมในเรื่องของการเล่นโดรนนะครับ วันนี้ผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับในเรื่องของการตีลังกาบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับว่าทำยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ หลายคนที่ซื้อลำนี้ไปแล้วนะครับ คือเชื่อมต่อไม่เป็นโหลดแอปไม่เป็นนะฮะแล้วการถ่ายภาพถ่ายคลิปทำยังไงอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวดูในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาทำ แล้วก็ มาบอก ขั้นตอนนะครับในการที่เราจะตีลังกานะครับ ว่าเราต้องกดปุ่มตรงไหนทำยังไงนะครับมันถึงจะตีลังกา ตีลังกา ไปข้างหน้านะครับ ตีลังกาไปข้างหลังนะครับ แล้วก็มีตีลังกาไปซ้ายไปขวา นะครับ อันนี้คือโดรนนะฮะ ตัวนี้ก็ ชื่อว่าโดรน เจ เอส สองสาม นะครับ โดรนมินินะครับ เจ เอส สองสาม นะครับ เจ เอส ยี่สิบสาม มินิโดรนนะฮะ มันสามารถที่จะ ตีลังกาไปข้างหน้าแบบนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตีลังกากลับหลังได้ด้วยนะครับ โดยเราใช้ ความสูงนะครับ ที่สูงกว่าระดับหัวเราสักเล็กน้อย เราก็สามารถจะตีได้ แต่ก็ ควรที่จะไม่ให้มันต่ำจนเกินไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามันต่ำจนเกินไป มันอาจจะตีลงดินได้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องเผื่อระยะความสูงนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าเราบินอยู่ตรงนี้แล้วเราก็จะให้มันตีเลยนะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะเสี่ยงแล้วก็อันตรายมากๆนะครับ เราให้มันสูงนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ แล้วเราก็ตีลังกา ขั้นตอนนะครับก็คือว่า ขั้นตอนนะครับ มันจะมีปุ่ม ตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่มตรงนี้คำว่าสามร้อยหกสิบองศาอยู่ทางด้านขวานะครับ เวลาที่ เราควบคุม ตัวนี้ควบคุมโดรนอยู่นะฮะ เรากดปุ่มตัวนี้ค้างนะครับ แล้วเราก็มันจะมันจะร้องตี้ตี้แล้วเราก็กดเดินหน้าแบบสุดๆเลยนะฮะ แบบนี้เดี๋ยวมันจะตีของมันเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าตีลังกาไปข้างหน้า ตีลังกาไปข้างหลังซ้ายซ้ายขวาขวานะครับทำยังไงนะครับ กับ ตัวโดรนสองสาม มินิโดรนลำนี้นะครับลำนี้มีเซ็นเซอร์รอบทิศทางด้วยนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ใต้ท้องด้วย ถ้าเกิดในเวลาที่ที่มันบินอยู่เนี่ยเราเอามือไปป้องมันก็จะหนีมือเราไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ กับโดรน เจ เอส สองสาม มินิโดรนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ วิทยุก็พร้อมแล้วนะครับ ใช้แบตอยู่ที่สามก้อนนะครับ สอง เอ นะครับใช้สามก้อน ใส่แบตเรียบร้อยนะครับแล้วก็ อันดับแรกนะครับเราก็กดที่ตัวโดรนก่อนกดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ค้างไว้นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับพอเรากดค้างไว้เนี่ยไฟจะกระพริบที่รอบตัวโดรนนะครับแล้วเราก็กด on off ตรงนี้ค้างไว้นะครับ มันก็จะไฟก็จะค้างที่ตัวโดรนนะครับ เล่นไม่ยากนะครับเราก็เลื่อนสติ๊กตัวนี้ขึ้นนะครับคันเร่งนะฮะ เลื่อนคันเร่งขึ้นมาก็จะบินขึ้นมาเลยนะครับไม่ต้องรอ จี พี เอส จี พี เอส ให้มันวุ่นวายนะครับ เนี่ยครับขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับ พอดีมีลมนิดนึงนะฮะมันก็เลยไหลไปนิดนึงนะครับ เนี่ยพอถ้าไม่มีลมนะครับมันจะอยู่กับที่แบบนี้เลยนะครับเราแทบไม่ต้องควบคุมเลยนะครับท่านผู้ชม นิ่งมากๆนะครับ ถ้าเราเอามือไปลองใต้นี้นะครับ เดี๋ยวมันจะหนีไปทางอื่นนะครับเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มตีลังกากันเลยดีกว่านะครับ ท่านผู้ชมคงจะอยากจะเห็นมันตีลังกานะครับว่ามันทำยังไงนะฮะ บินมาในระดับความสูงที่โอเคอยู่นะฮะ นะครับแล้วเราก็กดตัวนี้ค้างนะครับ เนี่ยครับม้วนไปแล้วครับหนึ่งทีนะครับ กดตัวนี้ค้าง นี่ครับ พอเราปล่อยมันก็จะม้วนตีลังกาไปเลยนะครับเอาใหม่นะครับ เนี่ยครับ ตีลังกากลับหลังนะฮะ เนี่ยครับ ตีไปข้างๆนะฮะ เนี่ยครับ อันนี้ผมตีไม่สูงเท่าไหร่นะฮะอ่าเราตีกับหลังใหม่นะฮะ เนี่ยครับ ตีไปข้างหน้า อ่านะฮะ สนุกแล้วนะฮะเริ่มสนุกแล้วนะฮะ นะครับ เอาใหม่นะทำช้าๆให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะ เนี่ยครับ ตีกับหลัง นะครับก็ทำแบบนี้นะครับไม่ยากเลยนะครับท่านผู้ชมอ่ะเราตีข้างใหม่อีกทีแล้วกันนะครับ นี่ครับตีข้างๆแล้วนะครับ มันจะลดระดับความสูงลงมานิดนึง ถ้าเกิดว่าแบบมันอ่อนมันจะไม่ตีนะครับมันจะไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่ากำลังมันมันไม่พอนะครับ ทำแบบนี้นะครับง่ายๆเลยนะฮะไม่ยากเลย แล้วก็เดี๋ยวในคราวหน้านะครับผมจะมาทำแบบเป็นการเชื่อมต่อแบบแอปพลิเคชันให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สามารถที่จะถ่ายรูป ถ่ายคลิป ได้ด้วยนะครับ เนี่ยนิ่งๆเลยนะฮะเล่นง่ายๆเลยแล้วก็มีเซ็นเซอร์รอบทิศทางด้วยนะครับ นี่ครับปล่อยวิทยุแบบบินแบบนี้เลยครับ ลำละ สองพัน บาทนะครับสำหรับลำนี้ไม่แพงเลยนะครับกับโดรน เจ เอส สองสาม ลำนี้นะครับ บินในบ้านก็ได้บินในห้องครัว ห้องน้ำก็บินได้นะถ้าจะบินนะแต่ห้องน้ำต้องกว้างนิดนึงนะครับแล้วก็ เอ่อเล่นท่าได้ด้วยนะครับแล้วก็เชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้ด้วยแล้วเราจะลงนะฮะเราก็ยก stick นี้ลงมานะครับ มันทำอะไรได้มากกว่านี้อีกเดี๋ยวในคราวหน้าผมจะมารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นะครับโอเคก็เราเอาคันลงเอาคันเร่งนะครับลงลงคาไว้มันก็จะดับแบบนี้นะครับ อ๋อ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับลำนี้นะครับก็อยู่ที่ราคา สองพัน บาทใครสนใจก็ โทรมาสอบถามได้นะครับหรือ add ไลน์มาที่เบอร์โทรทางด้านบนของผมนะครับศูนย์ แปด สอง เจ็ด สี่ หก เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์นะครับ ก็จะมี วิทยุ นะครับ แล้วก็มีกล่องแล้วก็มีกระเป๋าให้ด้วยหนึ่งใบนะครับ แล้วก็มีอะไหล่ใบพัดให้อีกหนึ่งชุดนะครับ สำหรับใครที่สนใจลำนี้นะครับแล้วเดี๋ยวในคราวหน้านะครับผมจะมาทำเป็นแบบเชื่อมการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันหลายคนถามนะครับว่าเฮ้ย มันทำยังไงมันต้องโหลดแอปอะไร นะครับในคู่มือของมันนะมันจะมีเป็นบาร์โค้ดมาให้นะครับเราก็ ยิง คู่มือจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยแล้วมันก็จะมีบาร์โค้ดให้เราสแกน ใครที่อยากรู้ก็เดี๋ยวติดตามดูในคลิปหน้านะครับว่าทำยังไงนะครับพอเรา เอากล้องยิงบาร์โค้ดตัวนี้แล้วมันก็จะมีแอปพลิเคชันมาให้ดาวน์โหลดเลยนะครับหน้าตาของโปรแกรมนะครับแอปหรือแอปพลิเคชันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็ เดี๋ยวผมจะมาบอกในคลิปถัดไปนะครับเชื่อมต่อยังไงถ่ายรูปยังไงถ่ายวิดีโอยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับลำนี้ก็จะเวลาที่แบบมันอ่อนนะครับมันจะไม่ตีลังกาแล้วนะครับ เพราะว่ากำลังมันไม่พอแล้วนะครับมันก็จะไม่ให้ตี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลงจอดนะครับแล้วก็ชาร์จแบตใหม่นะครับน่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับลำนี้แล้วก็บินตอนกลางคืนก็บินได้ผมก็เคยทำรีวิวในคลิปที่ผ่านมานะครับว่า ผมบินอยู่หน้าบ้านนะครับแล้วก็ตีลังกาได้ด้วยนะครับไฟเนี่ยจะสว่างรอบทิศทางเลยถ้าเกิดว่าบินไปไหนมาไหนก็แถวๆบ้านเนี่ยคือบินสูงๆเนี่ยเขาคงคิดว่าจะเป็น ยู เอฟ โอ หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ <laughs> นะครับ คือมันเหมือนมันเหมือนเป็นวัตถุประหลาดที่มันบินอยู่ข้างบนนะครับ แต่ก็เดี๋ยวนี้มันมีโดรนหน้าตาแปลกๆเยอะแยะมากมายนะครับ ก็บางทีก็แล้วแต่จะคิดเนาะ น่าเล่นมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนอย่าลืมนะครับฝากกด subscribe ไลค์แชร์ให้กับผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับเอกสายหมุนด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในเรื่องของการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เรามาเก็บตกท้ายคลิปนะครับท่านผู้ชม มาชมกับ อันนี้มันเครื่องบินชื่อเครื่องบินอะไรเนี่ยลุงเต่า
อืมไม่รู้เลย
ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่าท่านผู้ชมดูเอาแล้วก็ลองลองดูใครที่รู้ก็เม้นมาทางด้านล่างของคลิปด้วยนะครับว่ามันคือเครื่องบินอะไรนะฮะ
มันปีก
มันจะมันจะคล้ายๆกับไอ้ที่มันเป็นคล้ายๆอะไรนะที่
สองสองชั้นนอนสมัยก่อนนะ
สองชั้นนอนสมัยก่อน
ที่ปีกมันเป็นแบบปีกสำเร็จ นี่มาลองทำถือกันบ้าง
อยากดูแล้ว เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าจะบินเป็นยังไงนะครับกับท้ายคลิป
ไม่มีร่มนักบินไม่รู้
ไม่มีร่มนะฮะ
ลงไม่ทันแน่
ผมไม่มีมือช่วยบังคับรีโมทให้นะ
ดาว ซ้าย ขวา อัพดาว
อืม
แลนดิ้ง
ไปแล้วนะฮะ ดูปีกมันท่าทางน่าจะเกาะอากาศน่าดูนะ
คือเป็นเครื่องลั่นทั้งนั้น
ต้องขึ้นไปทางด้านขวาเนอะ
ธรรมดาต้องสวนลม
อืม
เข้าเขาอันนี้ก็ไม่มีลมตัก
ไม่มีลมเล่นดีมาก
ผมบิน ผมถ่ายให้
เอาให้ผมบินซะละอ่าได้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 
มันประกาศไม่เท่ากัน
อืมอ่ะ ว้าย หน้าทิ่มอ่ะ
หนัก
เดี๋ยวเอาใหม่ใหม่
เอาแบบลมแบบดันแบบ
เฮ้ยมันมันมันไม่เลี้ยวมา เดี๋ยวอีกขอขออีกขอรอบนะ ปาเอาดีไหม
ได้
ว้าย
โอเค แสดงว่า
เหมือนซี จี มันไม่ได้อะ
อ่า จี ซี จี ไม่ได้ แสดงต้องเอาแบตเอาไว้
มันไม่ขึ้นน่ะ
อ่า
เดี๋ยวผมจะดู ซี จี ให้นะ มันก็เหมือนว่ามันได้นะ
เนาะเหมือนมันได้แต่มันมัน up down
ลองปาไหมลองปาไหม
up down ไม่พอ
ปาไหมปาตรงป่าตรงนั้นน่ะ ถ้าถ้าล่วงก็ล่วงไปเลยอ่ะไปเดี๋ยวไปลอง
ผมปลายไหม
อ่ะเดี๋ยวมาดูนะชมเป็นยังไงนะครับ ดึงไม่มามันมันมันม้วนไปทางซ้ายแล้วดึงขวาไม่ไม่มาไง อืม ไม่เป็นไร
มันไม่เป็นไรหรอกแต่นี่ว่า ต้องไปทำสูตรใหม่
อืม โอ้ยนี่ไอ้นี่เลยโอเคอ่ะ
อันนี้คือ ปีกน่าจะขยับปีกมาข้างหน้าอีก มีส่วน
น่าจะต้องขยับปีกมาข้างหน้าอีก อืม
เปลี่ยนใบพันสี่อันนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่ใบแปด
บินไม่ได้นะครับท่านผู้ชม
ยังดี